ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่ผ่ามรสุมช่วงนี้ฝนตก
<laughs> วันนี้ขออนุญาตมาก่อนเวลาเพราะฝนลงเม็ดแล้วล่ะนะครับ
อ่า
แต่ก็มาถึงหน้างานแล้วก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดโอกาสดีๆมีบ้านสวยๆแบบด้านหลังเรา
ครับผม อ่า
วันนี้ด้วยความรวดเร็วครับ วันนี้เราพามาที่ไหนพี่โอ
วันนี้ครับเราพามาชมบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นในหมู่บ้านโครงการสิริวิภาวิลล่านะครับ
ครับ
อ่า เป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น สามห้องนอน สองห้องน้ำ
อืม
ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวา
หลังนี้เน้นด้วยเรื่องค่าทำเลกับตัวสภาพบ้านแล้วก็พื้นที่ใช้สอยใช่ไหมพี่โอเดี๋ยวให้น้องพาดูรอบๆหน่อยดูบรรยากาศรอบๆมีมีคนอยู่ทุกหลังนะครับ
ใช่ ครับผม อ่า
หมู่บ้านนี้เราทำไมถึงกล้าพูดว่าขายมาบ่อยแล้วนะครับตอนนี้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนเจนคนอยู่นะเทรดไปเทรดมาคือซื้อไปเนี่ยรับประกันว่าซื้อง่ายขายคล่องแล้วกัน
ครับผม อ่า ใช่เพราะว่า
ใช้คำนี้นะ
โซนนี้ก็จะเป็นแบบว่าข้าราชการเก่าเนอะพอพอปลดเกษียณหมดอายุก็กลับถิ่นฐาน
ครับ ถูก คือผมคิดว่า
ก็ไม่ได้ใช้อืม
บ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้นในส่วนที่ไม่ข้ามสองล้านเนี่ยเดี๋ยวนี้หายากนะ
ครับผม หายาก
ใครที่กำลังมองหาที่พักอาศัย งบประมาณแบบ คุ้มค่ากับบัตเจตที่คุณจ่ายออกไปเนี่ย
อ่า
ผมแนะนำลองมาดูไลฟ์สดนี้ลองมาดูหลังนี้นะครับวันนี้เราพามาชมอย่างที่พี่โยบอกวันบ้านเดี่ยวทรงปั้นหยานะครับตัวบ้านก็เป็นบ้านเดี่ยวตึกหนึ่งชั้นนะครับหลังคาเป็นตัว
ครับผม อ่า
โมเนียเป็นกระเบื้องโมเนียเนาะ
ครับผม
แล้วก็รอบด้านบ้านเนี่ยก็จะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำบนพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะพี่โย
อ่า พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางเมตรนะครับอ่า
ครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบนะ
ครับผม
ตรงด้านบริเวณบ้านเนี่ยรอบๆบ้านเนี่ยโดยตัวสาธารณูปโภคของพอมันเป็นระบบจัดสรรนะพี่โย
อ่า
ท่อระบายน้ำครบๆถนนคอนกรีตกว้างๆ หมดปัญหาเลยเรื่องท่อน้ำทงน้ำทิ้งนะไฟฟ้าประปาเนี่ยไม่ต้องสืบเลยครบอยู่แล้วนะครับตัวบ้านเขาก็ดูแลไว้ค่อนข้างดีเลยนะพี่โอถ้าเทียบกับตัวที่อ่า
ครับผม
อ่าเราขายมาหลายๆหลังก็ผมว่าหลังนี้ก็ค่อนข้างพร้อมเขาอยู่นะ
อ่า
ใช่นี่ตัวบ้านก็มีรั้วครบสี่ด้านมีประตู
เป็น
ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
หลังคงหลังคาลงจัดรถเรียบร้อย
ใช่ เด่นในเรื่องส่วนต่อเติมหลังนี้ก็จะมีเป็นต่อเติมโรงจอดรถสองคันในตัวบ้านนะ
นี่ ครับผม อ่า อ่า
ครับผมตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้เป็นจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถเบนซ์รถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อีซูซูคูโบต้า
ครับผม
จอดได้ <laughs> นะครับเอา จืดๆเลยเมื่อกี้ <laughs> นะครับเดินเข้ามาก็จะพบกับตัวส่วนตัวโรงจอดรถจอดตรงนี้สามารถจอดได้ถึงสองคันตรงนี้ต่อเติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ครับ อืม
โอเคเดินผ่านตรงโซนฝั่งโรงจอดรถเจอกับตัวเฉลียงตรงหน้าบ้านข้างบ้านอ่าหน้าบ้านตรงนี้เอาไว้รับแขกได้นะ
ครับ อืม
ระบายตรงนี้ก็ปู กระเบื้องมาให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผมเนี่ยมีระเบียง
โอ้ตัวบ้านเขาต่อเติมไว้ให้ครบแล้วนะ
จริงๆแล้วว่าบ้านอ่ะกับเนื้อที่อ่ะ
อ่ะ
ผมว่าเขาจัดสรรผังไว้บ้านนี่แบบ
ครับ ไม่ต้องดูพี่เยอะคุณลูกค้าเห็นหน้ากันบ่อยแล้วดูด้านข้างบ้านเนี่ยด้านข้างบ้านก็มีตัวในส่วนที่เป็นพื้นที่ว่าง
สบายๆเนาะ ครับ
ด้านข้างบ้านนะตรงที่ในกล้องน่าจะเห็นชัดอยู่ตรงโซนนี้ก็สามารถทำเป็นสวนหย่อมได้หรือว่าใครที่ต้องการต่อเติมสามารถต่อเติมเป็นห้องเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
ได้นะครับผมตรงนี้ก็กว้างนะครับตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่อยู่สักประมาณอ่าสองเมตรสองเมตรยี่สิบประมาณนี้นะ
อ่า สบายๆเลยนะ
สบายๆนะครับ ตัวบ้านอย่างที่บอกก็คือให้เป็นทรงปัญญาแต่ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นออกแนวแบบไทยร่วมสมัยละก็จะมีเป็นพวกติดคิ้วสำเร็จรูปเนี่ยติดตั้งไว้ให้แล้วก็กระจกเนี่ยสำหรับหลังนี้ก็หน้าต่างก็จะเป็นบานอลู
ครับ อ่า อืม มาลงสไลด์นะ
สไลด์นะครับ
สไลด์ข้าง
ใช่ ด้วยตัวโครงสร้างบ้านหลักค่อนข้างดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกหลังนี้เราก็ขายกันด้วยตามสภาพนะก็คือผมคิดว่าหลังนี้ที่จะมีต้องเก็บงานนะ
ครับผม
เรื่องสี
สี
สีภายนอกภายในเนี่ย
นิดหน่อย
รับประกันว่า
อืม
ถ้าใช้สีแบบอย่างดีแล้วก็ทานะทาใหม่นะ งบประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับคุณเหมือนได้บ้านใหม่เลยเพราะโดยตัวสภาพบ้านเนี่ยค่อนข้างดีอ่ะเดี๋ยวให้ผู้โยพาไปดูด้านใน
อ่าครับผม อ่า ครับผม เนี่ย
นะครับ
เข้ามาเนี่ยภายในบ้านเนี่ยก็จะเป็นโถงกว้างๆเลยนะก็อย่างที่บอกอะด้วยตัวผังของตัวบ้านเนี่ย
ครับ
ใครที่มีครอบครัวแบบกระทัดรัดนี่คือพื้นที่ใช้สอยแบบเหลือๆเลยนะภายในบ้านอะ
โอ้โหผมว่าหลังนี้อยู่กันเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยห้าคนสบายนะ
ครับผม
ห้าหกคนนี่แบบสบายๆนะถือว่าท่านใดเป็นคู่ครอบครัว อ่า อยู่พ่อแม่ลูกลูกสองคนลูกสามคนหรือว่ามีพ่อแม่มาอยู่ด้วยผมว่าตอบโจทย์นะครับพอด้านหน้าเนี่ยเข้ามาก็จะเจอกับห้องโถงที่จริงห้องโถงก็จะแบ่งเป็นแนวตรงกลางแล้วตรงด้านมุมด้านขวานะ
อืม
สามารถมุมด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวเราหันมามุมด้านขวา
ด้านขวา
ด้านขวาอ่า
อ่า
ด้านขวาครับก็จะเป็นตัวในส่วนที่ห้องรับแขกห้องอีกห้องนึงนะ
กว้างเลยนะห้อง
ตรงนี้สามารถที่จริงกั้นเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานได้นะ
ใช่ใช่
เนี่ยสามารถกั้นมาในโซนโซนนี้ได้ตัวพื้นบ้านเป็นกระเบื้องนะครับ
อ่า
อ่าปูด้วยเป็นกระเบื้องสิบหกเนาะ
ครับผม
ปูไว้ให้เรียบร้อยติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วก็ระบบฝ้าเป็นระบบซีไลน์นะครับเป็นแบบฉาบเรียบนะครับขาวๆสวยๆนะครับตรงด้านข้างเนี่ย ผมอย่างที่บอกพอมันเป็นพื้นที่มากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนี่ย
อ่า
ค่อนข้างง่ายเลยตรงนี้สามารถจัดเป็นห้องทำงานห้องรับแขกห้องที่สองได้นะครับอ่ะไปเดี๋ยวพี่โยพาเข้าไปดู
ครับผม
master bedroom นิดนึงฮะ
เนี่ยถัดจากห้องโถงภายในตัวบ้านแล้วนี่ห้องนอนที่หนึ่ง
ครับ
ห้องนอนอันนี้นะครับก็จะเป็น master bedroom เป็นห้องนอนที่ติดกับตัวหน้าบ้านนะ อ่ากว้างขวางเลยทีเดียว
ก็
สามารถอ่า
ห้องนอนใหญ่
อ่า
ห้องนอนนี้นะครับข้อพิเศษของ master bedroom ห้องนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็อยู่ทางฝั่งมุกหน้าบ้านใครไปใครมามองเห็นนะพี่โอ
อ่า ครับผม
มุมนี้
ก็ติดกับตัวหน้าบ้านนะ
ใช่
ความพิเศษห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวนะอย่างในความ master bedroom อย่างที่บอกว่ามีห้องน้ำในตัว
ครับมีแอร์ติดตั้งแถมไว้ให้นะแอร์เนี่ยแถมให้นะครับ
กว้างขวางเลยนะ อ่า
ตัวสุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็ติดตั้งไว้ให้นะชักโครกอ่างล้างหน้าอะไรครบถ้วนนะครับตัวนี้
ห้องนอนห้องน้ำเรียบร้อย
ถูก
สภาพภายในบ้านบอกเลยว่าดีมากๆนะ
ดูเรียบร้อย ดูเรียบร้อย นะครับเข้ามานี่สะอาดดูเรียบร้อยเลยนะครับ
ดีมากเลย ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งมาเข้าชมไลฟ์ของ AM Asset วันนี้นะครับวันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นนะครับ เนื้อที่ ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาเป็นบ้านเดี่ยวสามห้องนอนสองห้องน้ำอยู่ในหมู่บ้านโครงการสิริวิภาวิลล่าครับโครงการนี้อยู่ตรงไหนห่างจากโลตัสเพียง
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเมตรอ่าครับผม
ครับ ก็ตัวนี้ใกล้หมดแล้วนะพี่พี่โอก็ สามารถเดินทางได้เข้าออกได้สะดวกนะแล้วก็เดี๋ยวถนนก็เดี๋ยวทำเสร็จก็เดินทางสะดวกละในกล้องที่กำลังเห็นอยู่นี้เป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ
ครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองห้องนอนที่สองก็จะด้านข้างก็
ครับ ฝั่งเดียวกับ master bedroom อ่ะ
ครับผม
เดินเข้ามาก็อยู่ฝั่งซ้ายของตัวบ้านนะถ้าเราหันหน้าเข้าตัวบ้านเนาะครับก็มีหน้าต่างติดตั้งไว้แล้วแสงสว่างนี่เพียงพอแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เข้าไปดูห้องนอนที่สามพอแยกมาเป็นห้องนอนที่สามเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งขวามือ
อ่า
ครับฝั่งขวามือจะเป็นห้องนอนที่สามก็ผมว่าไซส์อ่าไซส์เดียวกับตัวของห้องนอนที่สองแหละอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
อ่า
นะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ อ่าใครมีลูกมีพ่อมีแม่ที่จะมาอยู่ด้วยกันที่เป็นครอบสามารถอยู่ได้เลย
อ่าอยู่ได้สบายสบาย
สำหรับห้องนี้ใช่ และที่สำคัญอย่างที่พี่โยกล่าวตั้งแต่ตอนแรกสำหรับใครที่ต้องการบ้านที่ต่อเติมครบๆหลังนี้มีการต่อเติมในส่วนห้องครัวไว้ให้เรียบร้อย
อ่า ห้องครัวอ่า
อ่า
ถัดจากห้อง ห้องนั่งเล่นห้องโถงห้องนอนสามห้องนี่นี่ห้องครัว
ครับ ครับ ก็มีเป็นบิวปูนนะพี่โยนะ
นี่ ครับผม
โอ้ก็ครบนะติดตั้งอุปกรณ์ติดตั้งครบไว้ให้ทุกอย่างละ
ก็ ถือว่าพร้อมใช้งานเลย
นะครับ มีซิงค์ล้างจานแบบสองหลุมมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับตัวในส่วนนี้เป็นในส่วนต่อเติมของตัวบ้านนะ
ครับ
ตัวบ้านดั้งเดิมเลยจะไม่มี
ไม่มีอ่า
อ่านะครับแต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนต่อเติมของที่บ้านที่เจ้าของอ่ะเขาต่อเติมเข้ามานะครับ
ได้ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยพาไปเดินด้านนอกอีกรอบหนึ่ง
ถูก
ถัดจากห้องครัวนี่อันนี้เป็นห้องน้ำ
ครับ
อ่า ห้องน้ำภายในตัวบ้านเป็นห้องน้ำรวมเนาะ
ครับ เป็นห้องน้ำรับแขกอ่ะก็จะอยู่ฝั่งด้านท้ายของบ้านเลยก็ข้อดีของห้องน้ำที่มาอยู่ฝั่งด้านท้ายของบ้านคือการบริหารจัดการนะ
อ่า ครับผม ครับ
พี่โอผมว่าจะค่อนข้างจะสรรปันส่วนได้ง่ายหน่อยนะครับแล้วก็เดินเข้าออกอะไรมันก็จะง่ายๆนะครับ
อ่า อ่า ครับผม
คือถ้าใครเข้ามาเน้นพื้นที่ใช้สอยแล้วกั้นห้องรับแขกนะ ผมถ้าเป็นยอกในความคิดส่วนตัวนะ กั้นตรงเนี้ย จบเลย
อืม
นะครับกระจกหรือว่าเป็นเป็นตัวม่านพลาสติกก็ได้นะเดี๋ยวนี้กำลังนิยมเป็นพี
อ่าม่าน พีวีซีอ่าครับผม
วี ซี กั้นทีเดียวนี้จบเลยคุณประหยัดแอร์ประหยัดแล้วก็แบ่งสัดส่วนได้แบบชัดเจนมากๆนะครับ
ก็เอาจริงๆก็กั้นห้องนี้เป็นห้องรับประทานอาหารกั้นห้องนี้เป็นห้อง
ใช่ ถูก
ทำงานห้องนอนได้อีกอ่า
ถูกถูกถูกต้องเพราะตรงเนี้ยถ้าแบบถ้าแบบเรามากั้นจริงๆนะตรงนี้สามารถตั้งโต๊ะทานข้าวแบบหก
ครับผม
หกที่แปดที่เนี่ยได้เลยสบายๆนะครับ
อ่าสบายๆเลย อ่า ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมวันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านสิริวิภาวิลล่าครับที่เห็นอยู่เป็นภายในของตัวบ้านนะเดี๋ยวจะอ่ามาส่องด้านนอกอ่าบ้านหลังนี้นะยังมีพื้นที่ด้านข้างนะบอกได้เลยว่าพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะมากๆนะ
ครับ ใช่ ด้านหน้าด้านข้างนะครับครบครบท่านอตอนนี้ถ้าสมมติหลังนี้ตีว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางเมตร
ครับผม
นะครับ ตอนผมได้ดูราคาประเมินล่าสุดของตัว สมาคมที่เป็นช่างนะ
อ่า ครับ
คือตอนนี้ที่เขารับทำกันเนี่ย ถ้าเป็นสเปค ปกติเริ่มต้นเลยนะ หมื่นสอง
หมื่นสองอ่า
อันนี้คือสเปคแบบตัว standard หลังคาเป็นเมทัลชีทนะที่ที่รับเหมาทำกันนะหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับผม อ่า
นะครับแต่หลังนี้อย่างที่บอกหลังคาเนี่ยเป็น ซี แพ็ค โมเนีย
ซีแพ็ค อ่า
ไม่ร้อน ไม่มีเสียงดัง
สบายสบาย
สบายๆอ่ะแต่เราตี starter ให้เลยหมื่นสอง
ครับผม
หมื่นสองคูณหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนี่ย
อ่า
ล้านสี่ล้านห้าไปแล้วนะ
ครับผมเฉพาะตัวบ้านนะ
ที่ดินที่ดินเอาจากนี้เลยที่ดินเอาจากราคาประเมินธนาคารที่ธนาคารให้ล่าสุดเลย
ครับผม
ตารางวาละหมื่น
ตารางวาละหมื่นในหมู่บ้านนี้นะ
อืมตารางวาละหมื่นห้าแสนกว่า
อ่า ครับผม
ครับไปคำนวณกันเอานะครับไม่รวมต่อเติมพวกโรงจอดรถห้องครัวหรือว่าอะไรต่างๆนะ นะครับวันนี้กับหลังนี้นะครับเนื้อที่
อ่า
ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวาพื้นที่ใช้สอยมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางเมตรนะครับกับราคาเพียงแค่
หนึ่งล้านหกแสน
หนึ่งล้านหกแสน ราคานี้พร้อมโอนนะ
พร้อมโอน
นี่ในกล้องอาจจะไม่เห็นตอนนี้เห็นเป็นแดดออกนะแต่จริงๆแล้วฝนตก
อ่า ฝนตกฝนตก
นะครับเดี๋ยวดูให้น้องแพนให้ดูเลยว่าเนี่ยบ้านทรงสวยๆแบบนี้บ้านทรงเนี้ยอยู่แล้วผมว่าจะค่อนข้างที่แบบอยู่ได้ตลอดนะ
ครับผม
ก็คือเป็นไทยร่วมสมัยนะครับ
ครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถนัดเข้าชมหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สองหรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ
ครับ
ศูนย์ ห้า ห้า สี่
สี่สี่หนึ่ง
สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หกอ่าครับผม
ถูกต้องนะครับก็บ้านสวยๆแบบนี้สาธารณูปโภคมีเพื่อนบ้านดีๆแบบนี้นะครับ
อ่า
ต้องหลังนี้เลยเข้ามาดูเข้ามาชมของจริงสวยกว่าในรูปแน่นอนเพราะวันนี้เรารีบไปรีบมากันจริงๆ
ครับผม ใช่เพราะว่า
ฝนลงแล้วไม่ใช่อะไรนะครับก็ฝากสำหรับหลังนี้ไว้ด้วยเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นนะ
ฝนฝนไล่ละ ครับผม
ใครที่ไม่สะดวกซื้อเงินสดเรามีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้ฟรีนะครับแล้วก็ยังยืนยันอยู่คำเดิมตลอดสิบสี่ปีที่ผ่านมาราคาเราเหมือนคุณซื้อกับเจ้าของเลยเพราะโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลง
อ่า ครับผม
นะครับไงก็ฝากหลังนี้ด้วยวันนี้ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ส่งท้ายคลิปก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง
อ่า
ชาวไทยทุกคนกับหลายๆปัญหาช่วงมาช่วงนี้นะทั้งน้ำท่วมทั้งหลายๆอย่างแต่ตอนนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกัน
ครับผม อ่า
ก็เป็น กำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกันนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อน
ส <laughs> วัสดีครับ
<laughs> ฝนไล่มา
โอเคนี่เดี๋ยวให้ดูแบบสวยๆเนี่ยบ้านมันทรงสวยนะ ดูแบบเอ่อดูไม่เบื่อทรงเนี้ย
อ่า
แล้วก็โซนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสาธารณูปโภคอะไรนะครับใกล้โลตัสใกล้แมคโคร ครับหนึ่งล้านหกแสนบาท